กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกท่านครับวันนี้พบกันเช่นเคยครับผมร้านน้องโบบารมีพระเครื่องครับพี่นะครับมีพระเครื่องมาแบ่งปันครับพี่ประมาณ20รายการนะครับร้านน้องโบบารมีพระเครื่องครับพี่โทรไลน์ ID ครับ0620890157ครับเน้นย้ำอีกครั้งครับ0620890157นะครับ หรือสแกน QR Code เข้ามาเพิ่มเพื่อนกันได้เลยนะครับนะมีสมาชิกมากกว่า 14,000 ท่านนะครับนะเป็น สมาชิก ผู้ติดตามนะครับในช่อง นะครับนะ YouTube นะครับนะไลฟ์นะครับมีร้านน้องโบบารมีพระเครื่องนะครับส่งพระ ตรงปกนะครับทุกรายการเลยนะครับขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะครับพี่นะชี้ตำหนิชี้จุด นะครับทุกที่นะครับพี่นะลองดูกันได้เลยนะครับนะถ่ายภาพเป็นยืนยันได้นะครับพี่นะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับพี่รายการที่1นะครับนะ รายการที่1ครับพี่เป็นพระหลวงปู่ทวดนะครับเป็นพระหลวงปู่ทวดเลี่ยมกรอบสแตนเลสครับพี่หลังยันปี30นะครับเป็นพระหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปี30เนื้อทองแดงรมดำสวยๆนะครับเนื้อทองแดงรมดำสวยๆนี่ครับผิวลุ้งเว็บวับวิบวับเลยพี่ เส้นสายคมๆพี่นะครับหลวงปู่ดู่วัดสแกพระนครศรีอยุธยาปลุกเสกนะครับเกจิดังเมืองกรุงเก่า นะครับนะนี่ครับเป็นเหรียญสี่เหลี่ยมขนาดเล็กนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับพี่นะ ห้อยคล้องได้นะครับนะคุณหญิงคล้องได้นะครับ ลูกหลานคล้องดีเลยนะครับพี่นะ นี่ครับพี่ เหรียญนี้น้องเอา600 บาทนะครับนะเป็นเหรียญสวยเดิมมากครับพี่นะครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำนะครับเหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ ปี30หลวงปู่ดู่วัดสแกปลุกเสก นะครับนะ สวยเดิมครับพี่นะครับเอา600 บาทนะครับพี่นะสวย นะครับสวยต้องมีพุทธคุณนะครับนะสวยต้องมีพุทธคุณนะครับนะมีที่มาที่ไปครับพี่ นี่ครับเอา600 บาทพี่หมายเลข1ครับ หมายเลข2ครับพี่หมายเลข2เป็นพระศิวลีเนื้อดินครับพี่นี่น้องหาที่มาที่ เนี่ยเกจิคณาจารย์ไม่ได้นะพี่นะเนี่ยน้องหาที่มาของเกจิคณาจารย์ไม่ได้นะครับเป็นพระเนื้อดินเนี่ย นะครับน้องสันนิษฐานว่าต้องเก่าแน่นะครับนะขอบนิมนต์แบบ พระนี่นะครับนะแบบมีการแบบว่ามันมากนะครับนะเนื้อนี่มันมากนะครับเป็นพระศิวลีเนี่ย นะครับนะโบราณเนี่ยนะครับเขากล่าวไว้ว่านะครับนะใครบูชาพระศิวลีเนี่ยพี่นะครับนะร่ำรวย นะครับร่ำรวยเงินทองนะครับพี่แล้วตรงนี้นะครับพี่นะดอก แร่มะขามนี่ต้องบอกว่าเยอะมากนะครับพี่นะดอกแร่มะขามเนี่ยนะครับนะเม็ดแร่มะขามเนี่ยเยอะจริงๆนี่ดอกเม็ดเบ้อเร่อเลยพี่ดูดิ นะครับนี่เป็นพระเนื้อดินนะครับเป็นพระศิวลีพี่แล้วมีจานอักขระยันต์เนี่ย นะครับมีอักขระยันต์ประมาณ8ตัวนะครับนะ ก็มีสึกไปบ้างนะครับพี่ เป็นพระศิวลีเนื้อดินพี่น้องเอา600 บาทนะครับนะใครทราบที่มาก็มากินตับไปได้ละกันนะครับพี่นะเอา600 บาท สวยเดิมเลยนะพี่นะ แร่มะขามเยอะมากนะครับพี่องค์นี้พระศิวลีนะครับนะหมายเลข2ครับพี่เอา600 บาท หมายเลข3ครับพี่หมายเลข3เป็นเหรียญพุ่มข้าวนะครับนะเป็นเหรียญพุ่มข้าวแจกแม่ครัวเนื้อทองแดงผิวไฟหลวงพ่อกวยชุตินทโล วัดโคสิตารามนะครับงานผูกพัทธสีมานะครับสวยเดิมครับพี่เหรียญนี้ครับ เหรียญนี้สวยเดิมนะครับหลวงพ่อกวยผิวไฟสวยๆเลยพี่นะครับนะลงแว่นขยายไปนี่พี่นะครับนะเป็นแบบ แสงไฟสะท้อนเลยครับพี่นะครับเป็นแสงผิว เปลวไฟสะท้อนเลยนะครับเหรียญสวยมากครับพี่ นี่ครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับเขาเรียกเหรียญพุ่มข้าวนะครับเป็นเหรียญแจกแม่ครัวนะ นะครับนะเป็นเหรียญแจกแม่ครัวปี21นะครับปลูกพัทธสีมานะครับนะวัด โคสิตารามนะครับประมาณปี21นะครับพี่เหรียญสวยเดิมอักขระยันต์ตัวหนังสือคมชัดพี่เอา700 บาทนะครับเหรียญนี้700 บาทสวยเดิมนะครับมองดูแท้เลยนะพี่นะมองดูแท้สวยเดิมเลย ลองดูนะครับพี่700 บาทหมายเลข3หมายเลข4เหรียญกลมห่วงเชื่อม นี่ครับหลวงพ่อจาด วัดบางกระเบาสวยเดิม นี่ครับ ด้านหลังเป็นยันพระปิดตานะครับนะอยู่ในดอกบัว นะครับเป็นเหรียญที่สวย นะครับนี่หลวงพ่อจาดพระครูสิทธิสารคุณ นะครับนะ เป็นเหรียญสวยเดิมมากนะครับพี่นะนานๆผ่านมือสักองค์ครับพี่นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อจาดวัด บางกระเบา นะครับนะ และเหรียญสภาพสวยเดิมคมมากนะครับนะถึงแม้นะครับมีร่องรอยผ่านการใช้มาบ้างเล็กน้อยนะครับนะ นี่ครับผ่าน การใช้มาบ้างเล็กน้อยนะครับแล้วก็ นะครับยังมีร่องรอยการคมนะครับชัด นะครับสวย หลวงพ่อจาดวัดบางกระเบา เหรียญกลมห่วงเชื่อมเก่าเม็ดตาเด้งๆเอา800 บาทครับพี่800 บาทนะครับนะหมายเลข4หมายเลข5ซุ้มกอพิมพ์ใหญ่ข้างกนก บัวเล็บช้าง5 เม็ด ติดบางๆเนื้อดำๆ คาบกุนี่ครับ สวยมากนะครับพี่นะสวยมากครับพี่เนื้อหาพระ ซุ้มกอลักษณะนี้นะครับพี่นะซุ้มกอลักษณะนี้นะครับถือว่าสวยมากนะครับพี่นะ นี่ครับ เป็นซุ้มกอข้างกนก ถือว่าสวยมากนะครับพี่นะองค์นี้ครับนี่เนื้อหาสีดำครับพี่นานๆพบเจอนะครับนะเอา500 บาทพี่หมายเลข5หมายเลข6พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ มีคราบรักเก่าเนื้อหาแก่ง องค์นี้เลี่ยมกรอบมานะครับพี่นะมีคราบรักเก่าๆครับพี่ นะครับเนื้อหาแก่งหนึบๆนี่ครับมีคราบรักเก่าแห้งนะครับพี่นะ ครับนี่ดูจากแบบว่าเนื้อรักเนี่ยพี่นะครับเหมือนมีการเงืองออกจากเนื้อพระเล็กน้อยนะครับนะเหมือนมีสภาพแบบ นะครับเก่าและแห้งแบบกังนะพี่นะแห้งแบบกังนะครับแล้วมีการแยกออกจากตัวเนื้อพระ นะครับองค์นี้แบบ นะพี่นะเนื้อหานี่แก่ง นะครับคราบรักนี่เก่ากึกครับพี่มีความแห้ง นะครับแห้งมากนะครับพี่ดูดิ เนื้อแกร่งสวยนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังครับพี่ นี่ครับหมายเลข6เอา500 บาทครับพี่คุยขอประทานอภัยนะพี่นะ หมายเลข7ครับ หมายเลข7เป็นพิมพ์ทรงพระประธานเนื้อขาวโอ้โหองค์นี้เม็ดแร่สวยเลยนะพี่นะ ครับเม็ดแร่เขียวเม็ดแร่ขาวดำเนี่ยโอ้โหเนื้อหนึบสวยนะครับพี่นะ นี่ครับ เนื้อขาวและเม็ดแร่สวยเป็นพิมพ์พระประธานเนื้อแน่นหลังเรียบ เนื้อสวยๆครับพี่ นี่ครับพี่นะครับสวัสดีปีใหม่ไทยทุกท่านนะครับพี่นะมานะครับทักทายกันนะพี่นะโอ้โหตรงนี้สวยมากครับพี่หมายเลข7นะครับพี่ หมายเลข8ครับ หมายเลข8นะครับเป็น รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับวัดบางคลาน พิมพ์ขี้ตานะครับนะเป็นพิมพ์ขี้ตาสามชาย นะครับเป็นพิมพ์ขี้ตาสามชายนะครับเนื้อโลหะสวยเก่า นี่ครับ เป็นเนื้อโลหะสวยเก่ามากนะครับเป็นพิมพ์ขี้ตาสามชาย สวยๆครับพี่ นี่ครับมาแบ่งปันกันนะครับพี่นะนี่ครับเส้น ประกบแม่พิมพ์นะครับนะเขาเรียกเส้นขนมจีนนะพี่นะเขา มีเรียกหลายรูปแบบนะครับเรียกหลายรูปแบบรูปทรงนะพี่นะนี่เป็นเส้นขนมจีน บางคนก็เรียกเส้นประกบบล็อก อะไรต่างๆนานาไปนะครับพี่นะนี่ นะครับรอยยุบรอยย่น รอยตกแต่งตะไบครับพี่นะครับเป็นพิมพ์ตาสามชาย องค์นี้แบ่งปัน700 บาทนะครับหลวงพ่อเงิน นะครับนี่เอาไปเป็นที่ระลึก นะครับเป็นของขวัญปีใหม่ไทยได้นะพี่นะ นะครับนะแบ่งปันกันไปพี่หมายเลข8ครับ หมายเลข9หมายเลข9เป็นพระผงสุพรรณนะครับเป็นพระผงสุพรรณเนื้อดินตรงนี้ไม่มีกรอบนะพี่นะ นะครับองค์นี้ไม่มีกรอบสวยเดิมนะครับผิวสีเข้มๆครับพี่ เป็นพระผงสุพรรณเนื้อดิน มีคราบกุ นะครับนะองค์นี้เป็นพิมพ์ หน้าแก่นะครับเป็นพิมพ์หน้าแก่ นิยมนะพี่นะ เป็นพิมพ์หน้าแก่นิยมนะครับหน้าเขาจะคล้ายๆแบบฤาษีเคี้ยวหมาก นะครับหน้าเขาจะคล้ายๆฤาษีเคี้ยวหมากนะครับองค์นี้ถือว่าสวยเดิมเลยนะพี่นะ นะครับ ถือว่าสวยเดิมนะครับเป็นพระผงสุพรรณเนื้อดินแบบผิวสีเข้ม เป็นพิมพ์หน้าแก่ นะครับคาบกุสวยมากนะครับนะ นี่ครับ สวยเดิมๆมา500 บาทนะพี่นะแบ่งปันนักสะสมนะครับพี่นะราคาย่อมเยาวมากๆนะครับพี่นะช่องน้องนะครับน้องโบบารมีพระเครื่อง นะครับชื่นชอบยังไงก็ติดต่อสอบถามได้นะครับนะ นะครับชื่นชอบจำหมายเลขจำ EP ให้ดีครับพี่หมายเลข9ครับ หมายเลข10นะครับหมายเลข10เป็นพิมพ์ใหญ่นะพี่นะเป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆัง นะครับองค์นี้เนื้อหนึบแก่งนะพี่นะเท่าที่น้องมองสังเกตด้วยตาเปล่านะครับเป็นเนื้อหนึบแก่ง นะครับเนื้อหนึบแก่งวัดระฆัง นะครับองค์นี้เนื้อสวยนะครับนะมีคราบ แป้งโรยพิมพ์นะครับมีคราบแป้งโรยพิมพ์นะครับหลังเรียบครับพี่องค์นี้ ข้างแบบแน่นๆมากนะพี่นะมวลสารนะครับนี่ข้างแน่นๆมากครับพี่ หมายเลข10มา500 บาทครับพี่นี่ครับ หมายเลข11เหรียญนั่งพาน เนื้อทองแดงกะไหลทองหลวงปู่ทิมอิสริโก วัดละหารไร่จังหวัดระยองนะครับเป็นเหรียญนั่งพานฉลองครบ8รอบนะครับพ.ศ. 18เป็นเหรียญสวยเดิมมากๆนะครับพี่ นะครับเป็นเหรียญสวยเดิมมากๆนะครับอักขระยันต์สวยคมชัดมากครับพี่นี่ดูดิ เหรียญนั่งพานสวยเดิม หลวงปู่ทิมอิสริโก วัดละหารไร่จังหวัดระยองนะครับพี่นี่โอ้โหดูดิเนื้อทองแดงเก่ามากนะครับพี่นะมีสีเข้มมากนะครับนะ นี่ครับพี่2518 เหรียญสวยมากๆนะครับพี่นะ แบ่งปันให้นะครับพี่นะแบ่งปันให้ในโค้ดนี่เด้งๆลึกๆเลยพี่โค้ดเด้งๆลึกๆเส้นขนแมวหลังเหรียญสวยๆครับพี่ นี่ครับ เอา800 บาทนะครับพี่นะเหรียญนี้เอา800 บาทนะครับเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับหมายเลข11ครับ หมายเลข12พระสมเด็จฐานแซมเนื้อขาวหลังเรียบสวยเก่า เม็ดแร่ฝั่งในเนื้อเด้งๆเลยพี่ดู ฐานแซมหูขีดวัดระฆังเนื้อสวย โอ้โหดูนี่ครับเม็ดแร่นะครับพี่นะที่จุดๆนี้เม็ดแร่ฝังตัวทั้งนั้นเลยนะพี่นะ นะครับนะเม็ดแร่ฝังตัวทั้งนั้นเลยครับพี่นี่ และด้านหลังนี่เม็ดละเอียดมากนะครับพี่นะเลี่ยมกรอบสวยๆนะครับนะขึ้นคอสวยๆเลยพี่นี่ดูนี่ เป็นฐานแซมหูขีดวัดระฆังครับพี่น้อยมากนะครับนะที่จะพบเจอนะครับ น้อยมากที่จะพบเจอนะพี่นะในแวดวงเนี่ย นี่ครับพี่เอา500 บาทครับพี่หมายเลข12ครับ หมายเลข13เหรียญกลมรุ่นเสาห้าหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพี ปี2512เนื้อทองแดงรมดำ เป็นหนึ่งเหรียญสวยคมเดิมนะครับนะเป็นหนึ่งเหรียญสวยคมเดิมครับพี่เหรียญกลมสักขนาดประมาณเหรียญ2 บาทนะพี่นะ เหรียญกลมสักขนาดประมาณเหรียญ2 บาทใหญ่กว่าเล็กน้อยนะครับพี่นะเล่นโอ้โหเส้นเลือดนี่ เป็นเหรียญสวยคมเดิมมากครับพี่นะครับเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับ อินทสุวรรณโนปี12เนื้อทองแดงรมดำรุ่นเสาห้านะครับนะ องค์นี้สวยเดิมมากนะครับพี่ๆนี่โอ้โห เอานี้700 บาทครับพี่หมายเลข13ครับ หมายเลข14เหรียญเต็มองค์พระครูวิสุทธิศิลาจารย์หลวงปู่พิงค์วัดบางประกอบ เหรียญอีกหนึ่งเกจิคณาจารย์โด่งดังข้างกระบอกห่วงเชื่อม นับเป็นอีกหนึ่งเหรียญครับพี่ นับเป็นอีกหนึ่งเหรียญประสบการณ์นะครับพี่นะหนึ่งเหรียญเหรียญนี้เลยพี่ โอ้โหนะครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงแบบสีขุ่นควักเลยพี่นะครับเป็นทองแดงเก่า นะครับพี่นะถ้าเป็นภาษาพระเขาเรียกแบบเหมือนเนื้อทองแดงเถื่อนนะพี่นะ เป็นเนื้อทองแดงเถื่อนนะครับมีความแดง แบบแดงแบบขุ่นๆนะครับนะเป็นแดงแบบขุ่นๆนะครับ2483นะครับเป็นข้างกระบอกห่วงเชื่อมเก่า เหรียญนี้พระเก็บสวยมากนะครับนะเป็นพระเก็บสวยมาก นะครับโอ้โหนี่ต้องยอมรับเจ้าของเลยนะพี่นะยอมรับเจ้าของเลย นะครับต้องยอมรับว่าเก็บสวยมากนะครับนะเป็นเหมือนเนื้อทองแดงเถื่อนแล้วก็ไหล นะครับสภาพแบบสีมันขุ่นๆนะพี่นะเป็นเนื้อทองแดงนะครับด้านหลังเป็น พระพุทธครับพี่นะครับเหรียญนี้เอา700 บาทนะพี่นะ700 บาทหมายเลข14หมายเลข15หมายเลข15เป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังองค์นี้เนื้อหนึบแก่งนะครับนะมีแตกลายงานะพี่ นะครับเนื้อหนึบแก่งมีแตกลายงาปนผสมแบบ แป้งโรยพิมพ์นะครับนะนี่มีเห็นดูนะพี่นะค่าแป้งโรยพิมพ์นะครับนะเป็นพิมพ์ลึก นะครับหลังสวยเรียบ หลังสวยเรียบเนื้อหนึบแก่ง องค์นี้ครับพี่ ท่านใดที่หาอยู่นะพี่นะท่านใดที่หาอยู่นะครับเนื้อสวย นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะพี่นะเป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังเนื้อหนึบแก่งสวยเก่านะครับหลังเรียบ เอา500 บาทพี่หมายเลข15ครับพี่ หมายเลข16รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานเนื้อเขียวอมเหลืองสวยๆเก่าๆสาแดงๆขึ้นพี่นี่นะครับสาแดงๆขึ้น นะครับเนื้อหาเขียวอมเหลืองสวยเก่านี่ขึ้นเป็นยิบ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 เป็นเกล็ดกระดี่เลยพี่ นะครับเป็นเกล็ดกระดี่เป็นรูปหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน นี่ครับ เม็ดแร่เก่าสวยเดิมติดฝังในเนื้อพระเลยนะครับพี่นะ โอ้โหครับพี่องค์นี้สวยครบสูตรนะพี่นะสวยครบสูตรนะครับเป็นของขวัญสวัสดีปีใหม่ไทยได้ นะครับพี่นะสวัสดีปีใหม่ไทยได้เลยนะพี่โอ้โหองค์นี้นะครับเนื้อสวยเก่าเขียวเขียวขาวขาว นะครับเขียวเขียวเหลืองเหลืองนะครับนะเป็นสาแดงๆขึ้นเนี่ยโอ้โหองค์นี้สวยแบบ ครบสูตรนะพี่นะสวยแบบครบสูตรนี่พี่ นี่ครับพี่แบ่งปันให้นะครับหมายเลข16ครับพี่ หมายเลข17ครับ หมายเลข17เป็นพิมพ์ทรงพระประธานเนื้อหนึบแก่งสวยองค์นี้มีแตกลายงานะครับนะ องค์นี้มีเนื้อหนึบแก่งสวยโอ้โหดูเม็ดแร่เม็ดดำเม็ดนี้ครับพี่ นะครับเม็ดแร่เม็ดดำเม็ดนี้โอ้โหนะครับแล้วดูรายละเอียดนี่ เป็นพิมพ์ทรงพระประธานนะครับสมเด็จวัดระฆังองค์นี้สวยเดิมนะครับนะ ขอประทานโทษนะครับพี่นะขอประทานโทษนะพี่ เป็นเนื้อหนึบแก่งครับพี่โอ้โห องค์นี้ เดี๋ยวน้องต้องหาผ้ามาลองแล้วนะพี่นะ กลัวพระเสียหายชำรุดนะครับพี่นะจะไม่มีเสียหายชำรุดนะครับพี่นะ เสียหายชำรุดน้องบอกแน่นะครับนะทุกกรณีครับพี่นี่ เอา500 บาทครับพี่หมายเลข17นะครับนะ หมายเลข18ครับ หมายเลข18เป็นพระนางพญาพิมพ์อกนูนใหญ่ นะครับพิษณุโลกเนื้อมันๆเลยพี่ นะครับนี่ผ่านมือองค์แรกนะพี่นะผ่านมือองค์แรกนะครับเป็นอกนูนใหญ่หนู นะครับเนื้อมันสวยมากครับพี่ เนื้อมันสวยมากนะครับเม็ดแร่เม็ดกรวดลอยลอยเด้งๆเลยพี่ นะครับนะ อกนูนใหญ่นางพญาพิษณุโลกหมายเลข18ครับพี่ นี่ครับ หมายเลข19หนึ่งในเบญจภาคีพระผงสุพรรณ องค์นี้เนื้อโซนเข้มสีโกโก้เลยพี่ นะครับเป็นสีโกโก้นะครับพี่นะในองค์นี้นะครับเป็นพิมพ์ทรงเคี้ยวหมากนะครับเหมือนฤาษีเคี้ยวหมากองค์นี้น้องสันนิษฐานว่าเป็นพิมพ์หน้าแก่อีกหนึ่งองค์ครับพี่ นะครับเป็นพิมพ์หน้าแก่องค์นี้เนื้อสวย นะครับนะเป็นเนื้อสวยเลยองค์นี้ นะครับน้องได้มาเนี่ยนะครับพี่นะ น้องได้มาเนี่ยพระโซนแบบว่าทาง สุโขทัยเนี่ยพี่นะครับนะโซนสุโขทัยเนี่ย นะครับนะชาวบ้านเนี่ยจะเก็บพระ ผงสุพรรณลักษณะแบบนี้หมดเลย นะครับน้องได้มา4องค์นะพี่น้องได้มา4องค์นะครับเนี่ยเหลืออีก1องค์นะครับไปไว้ EP ต่อไปนะพี่นะ อีก1องค์ไว้ EP ต่อไปนะครับนะองค์นี้น้องเห็นสวยนะครับน้องเลี่ยมเข้ากรอบเลยพี่ นะครับน้องเลี่ยมเข้ากรอบน้องเห็นองค์นี้สวย นะครับนะโอ้โหองค์นี้สวยจริงนะพี่นะเหมือนมีคราบดำๆคราบรักเก่านะครับนะ เหมือนมีคราบดำๆคราบรักเก่าติดอยู่ด้วยนะครับนะองค์นี้500 บาทนะครับแล้วเป็นพิมพ์หน้าแก่นะครับพี่ เป็นพิมพ์หน้าแก่นะครับหนึ่งในเบญจภาคีนะครับพระผงสุพรรณเนื้อดินนะพี่หมายเลข19ต่อไปครับพี่หมายเลข20ครับ หมายเลข20ครับพี่ไฮไลท์นะพี่นะเป็นเหรียญหลวงพ่ออยู่ นะครับวัดบางน้อยนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่ออยู่วัดบางน้อยเหรียญประสบการณ์เก่ามากครับพี่ นะครับ2459นะครับเหรียญหลวงพ่ออยู่องค์นี้มีแปะทอง นะครับนะเจ้าของแปะเองนะพี่นะเนี่ยเจ้าของแปะเองนะครับแล้วพี่คิดว่านะครับเจ้าของจะอายุเท่าไหร่นะครับพี่นะตอนนี้แบบเจ้าของไม่อยู่แล้วนะพี่นะ นะครับเจ้าของเก่าไม่อยู่เลยพี่แล้วดูเนื้อทองนี่เก่ามากและแห้งมากนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่ออยู่วัด นะครับวัดบางน้อยนะพี่นะเดี๋ยวนะ นี่ครับพี่ เหรียญหลวงพ่ออยู่วัดบางน้อยนะครับนะเป็นเหรียญแบบ เกจิเก่า นะครับนี่วัดน้อยนะพี่นะข้างด้านหลังก็เขียนวัดน้อยนะครับมียันต์อักขระนะครับเป็นเนื้อทองแดงเก่ามากนะครับพี่นะเป็นเนื้อทองแดงเก่ามากแล้วพี่ดูเนื้อโลหะทองแดง นะครับเป็นเนื้อโลหะทองแดงแล้วดูเนื้อผิวทองนะครับมีความแห้งเก่า นะครับนะเอาไวๆเลยนะพี่นะน้อง800 บาทนะพี่นะแบ่งปันนะ800 บาทหมายเลข20นะครับเหรียญหลวงพ่ออยู่วัดน้อยหรือวัดบางน้อยนะครับนะ2459นะครับเป็นเหรียญเก่าโบราณเหรียญประสบการณ์สูง นะครับพี่องค์นี้ครับหมายเลข20ครับพี่เอา800 บาทนะครับนะก็สนใจรายการใดก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับพี่นะวันนี้ก็น้องมาแบ่งปันครับ20รายการนะพี่นะสำหรับวันหยุดนะครับพี่นะถ้าไม่วันหยุดก็ประมาณ30 36รายการก็ว่าไปนะพี่นะวันนี้วันหยุดก็มาแบ่งปันกันครับพี่นะครับแล้วก็สนใจนะฝากช่องทางการติดต่ออีกหนึ่งครั้งครับพี่ก่อนจากลากันไปครับ ร้านน้องโบบารมีพระเครื่องครับพี่โทรไลน์ดี0620890157ครับ ย้ำอีกครั้งครับ0620890157นะครับหรือสแกน QR Code เข้ามาเพื่อนๆกันได้เลยนะครับนะครับขอรูปภาพเพิ่มเติมได้พี่สนใจรายการใดก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับนะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับพี่ผิดพลาดประการใดกราบขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับนะสวัสดีปีใหม่ไทยเฮงๆรวยๆทุกท่านสวัสดีครับ